สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยสูตรหลานนะคะ ทุกคนมาแล้วค่ะ ลาวพัฒนาหลานก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแยกคลิปให้นะคะ ก็โอ้น่าจะได้ลงลาวพัฒนาก่อนนะคะฮานอยนะคะ แต่เราอัดคลิปฮานอยก่อนนะคะ แต่เวลาปล่อยน่าจะได้ปล่อยลาวพัฒนาก่อนนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็รอดูตัวเจาะของหลานอยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่านางจะไปต่อได้ไหมนะคะแอดก็รอทั้งวี่ทั้งวันนะคะ รอนะคะ โอ้ยพอเห็นเลขถูกใจอีซอยคักปาน <laughs> สม เออ ให้มันสมกับที่รอคอยนี่แม่ อ่าพอเห็นเลขแล้วถูกใจอีซอยนักนะคะ ถูกใจแอดนัก เอา มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปหิงเอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางของทางช่องเนาะ อันนี้เป็นฮานอยสูตรล้านนะคะ ปังปุริเยมากเสียดาย ศูนย์หกสอง เสียดายไหมคะทุกคนป๊าดคือตามตูดคักแท้เนาะเสียดายมากๆเลยนะคะ ศูนย์จึ้งมากนะคะ สายวิ่งทุกคน สายวิ่งด้วยเลยวันนี้นะคะ สายวิ่งสายรูดโอ้ยศูนย์กระนำเสมอเซลเสียดายนะคะ ไม่มีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองโอ้ยเสียดายค่ะ อ่ะเจ็ดศูนย์สองแอดนึกว่ามีเจ็ดหนึ่งสองนะคะเจ็ดศูนย์สองนี่มันของเอ่อวันก่อนเนาะของวันที่สี่นะคะ มาดูนะคะศูนย์เข้าอะไรบ้างนะคะศูนย์เข้าเลยนะคะ หลักร้อยพิเศษนะคะ ปกตินะคะ สายวิ่งเก็บเลยนะคะ เด้งเลยนะคะ พิเศษนี่เด้งเลย โอ้ยข่อยอยากสิวิ่งเด้ใส่มันคักๆวิ่งบนล่างเนาะทุกคนเนาะอัดมันคักๆวิ่ง โอ้ยไม่ต้องรูดนะคะ ให้มันเปลืองเงินเนาะอู้พุดาแล้วก็วิ่งนี่ ได้หมดเลยนะคะสามหน่อยนะคะ พิเศษนะคะ สายวิ่งโอ้ข่อยอีสาสายวิ่งเด้ศูนย์นะคะศูนย์นี่เนาะศูนย์ใช่หมดเลยนะคะ สายวิ่งกาชาดอีกนะคะ พัฒนาอีกนะคะ ทุกคนป้า ศูนย์นะคะ สายวิ่งสายลูดสายลูดนะคะ สายลูดจะได้ศูนย์หกนะคะหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์สองนะคะ แล้วก็หกศูนย์กาชาดกาชาดนี่ เอฟ ซี ไปเยอะนะคะ กาชาดนี่ เอฟ ซี ไปเยอะอยู่นะคะ กาชาด เอฟ ซี นี่ชอบมากหลายว่าสันโอ้ยเสียดายศูนย์หกสองแต่ในวินนางก็มีอยู่นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับศูนย์หกสอง สองหกศูนย์นะคะกระหน่ำเลยนะคะโอ้คักแท้ทำไมมันไม่ออกวันก่อนวันที่สี่นั่นเนาะ บอสันโอ้ยศูนย์หกก็พอแล้วทุกคนศูนย์หกเน้นๆแขนแขนนะคะ ดีใจด้วยค่ะได้แล้วก็พักก็ผ่อนเด้อได้แล้วก็ถอยเดี๋ยวเขาเอาคืนนะคะ ทุกคนเนาะมันก็แบบไม่ได้เจาะเข้าแบบว่าทุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนแค่นี้ก็แอดก็ว่าสุดความสามารถแล้วนะคะ แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ โดยเฉพาะตัววิ่งตัวลูดนะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เอฟ ซี ส่วนมากจะวิ่งกันเยอะอยู่ได้หาหน่อยนะคะได้พูละปนละแจวค่ะ เอาพูละออมเนาะ บางทีนะคะ วิ่งได้เยอะกว่ารูดอีกนะคะ หวยรูดมันแปดสิบเก้าสิบตัวได้แต่ว่าเม็ดเดียวมันก็นี่แหละค่ะ แต่มันต้องไปบนล่างนะคะ วิ่งมันก็โอเคกว่าได้ได้ได้น้อยเนาะแบบตามกำลังเขาแหละค่ะ เล่นแบบสบายๆนะคะโอ้ เอานี่นะคะ ตัวเจาะเข้าเน้นๆเลยนะคะ โอ้ได้กาชาดนะคะ ได้กาชาดกับพิเศษนี่ก็รวยแล้วตัวนี่ เอฟ ซี กาชาดพิเศษนะคะแอดนึกว่ามีเก้าสามด้วยนะคะ มีมีแต่รางวัลข้างเคียงหมดเลยนะคะ รางวัลข้างเคียงหมดเลยเนาะมีทุกศูนย์นะคะ ยกเว้นศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สามมีเอ่อสี่ศูนย์มาสี่หนึ่งนะคะ โอ้ยเลือดสเมนแตก เอานี่นะคะเจาะเข้าศูนย์หกหกศูนย์ตัวเน้นก็เลิศแล้วนะคะ ขอให้เข้าอีกนะคะ รู้สึกว่าจะเข้าตัวเน้นนะคะ ช่วงนี้อ่าขยับมาจากเมื่อก่อนเอ่อไปเข้าตัวเน้นปกติใช่ไหมเดี๋ยวนี้ขยับมาเป็นพิเศษแล้วนะคะ เริ่มขยับแล้ว เริ่มขยับนะคะ กาชาดนี่ก็เมาตลอดเลยนะคะ กาชาดอ่าดีใจด้วยได้กันอยู่บ่เนาะ ได้พ่อปนพ่อแจวอยู่ว่าสัน เอฟ ซี ว่าโอ้ยดีใจนำค่ะ พอได้แล้วก็ถอยเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวเขาเอาคืนนะคะ เราต้องไปให้เป็นนะคะ เดี๋ยวเขาเอาคืนเนาะได้แล้วก็พักกันนะคะ เพราะมันไม่มีใครได้ตลอด ไม่มีใครได้ทุกหน่อยนะคะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ ทุกคนมันไม่มีใครแบบปังตลอดนะคะ แล้วมันก็จะเข้าตลอดอย่างเงี้ยนะคะ บางทีนะคะ เราคิดว่ามันจะมาเต็มๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้เป็นตามที่หวังนะคะ พอได้ผลได้แจวนะคะ เปิดเพิ่นยังว่าเนาะโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะคะ เป็นจริงๆเลย จากที่บวกๆนะคะ แดงปืดเลยบาด จากที่เขียวดีๆนะคะ ไฟแดงปึดเลยว่าซานใบเขียวใบแดง สู้ๆค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวลาวพัฒนานะคะ โอ้ แอดก็จะอัดคลิปต่อจากฮานอยนะคะ แต่ว่าที่จริงต้องลงลาวพัฒนาก่อนอยู่แล้วเนาะเอาสู้กันต่อไป ก็ไปรับชมรับฟังกันเด้อจ้ะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ฮานอยสูตรหลานนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งเม็ดเดียวนะคะห้าแปดหนึ่งนะคะ เด่นนะคะหวยคือสวยแถเป็นตะไปลาวพัฒนาแถห้าแปดหนึ่งนะคะ ทุกคนอ่าแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งหนึ่งห้านะคะแปดห้าหนึ่งสี่นะคะ ทุกคน อันนี้ตัวเจาะสองตัวนะคะ ตัวเน้นสองตัวอยู่ที่แปดหนึ่งหนึ่งห้านะคะสามตัวห้าแปดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะคะ สองเจ็ดเอ้ยห้าเจ็ดแปดแล้วก็ห้าหนึ่งสี่นะคะ ซึ่ง โอ้ยสวยงามพระรามแปดโอ้ยถ้ามันออกห้าแปดหนึ่งนี่ตามตูดร้านเลยเด้ค่ะ เพราะว่านางให้ตัวใหม่แล้วนะคะโอ้เป็นตามตูดแท้จะวินนะคะวิน วินนะคะแปดสี่ห้านะคะหนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะคะแปดสี่ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ดนะคะหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์เจ็ด แปดสี่ศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดศูนย์มีตัวไหนซ้ำไหมเนาะนะคะ ตัวแถมนะคะแปดสี่นะคะแปดสี่ห้าห้าสี่ห้าสี่สามโอ้ยหาสี่คือสวยแท้ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดแปดห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะคะว้ายห้าไม่ใช่จะมาออกห้าน้อยเมิดโบบาทนี่ตายแล้วห้าลาวพัฒนาฉัน มันสิมาอยู่บ่น้อหาแอดเป็นตะคืออยู่บ่จ้าเอาขอให้มานะคะ เม็ดเดียวเราอาทิตย์นี้ไม่ปังเลยนะคะโอ้ทรหดอดทนมากเลยทุกคน เม็ดเดียวบ่ปังเลยจะบ่จึงเลย ตามตูดนะคะ เอาขอให้มันตามตูดจริง ๆเถอะไม่ใช่พอเราตามตูดมันแล้วมันไปตัวใหม่นะคะ แต่ว่าสูตรมันให้แบบนี้นะคะ สูตรมันไม่ได้ให้ตัวใหม่มันให้แบบนี้นะคะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนชอบจัดขัดผ่านทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดดิ เอาลองเบิ่งค่ะ โอ้ย หนึ่งก็สวยดีว่าหนึ่งก็น่ามาเด้ค่ะโอ้ยวันศุกร์นี่หนึ่งก็เดินดีอยู่เด้ เนาะจากสถิตินะคะ โอ้ยหนึ่งก็ปังอยู่เด้หนึ่ง เลขลงต่ำบ่ค่ะ เอาลองดูลองดู เอานี่ค่ะแคปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานเดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ แนวทางนี่นะคะ แล้วเราก็จะเจอกันนะคะ เจอกันกับเอ่อลาวพัฒนา เอ้ยไม่ใช่ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยก็จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แอดก็จะทยอยปล่อยแนวทางนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ รับกระหน่ำ summer sale เลยนะคะ ทุกคนวันเสาร์นะคะ แต่ว่าเพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นี้มันไม่มีพื้นที่เลยนะคะ แต่ก็พอยัดเยียดได้อยู่นะคะ แต่ว่าปล่อยบ่ทัน <laughs> ทำไว้แล้วนะคะทำไว้แล้วรอปล่อยอย่างเดียวเลย สบายเลยบัดนี้วันเสาร์วันอาทิตย์แอดบ่ต้องเฮ็ดแล้วค่ะ <laughs> รอปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี อย่างเดียวเลยค่ะ เอฟ ซี ถลายถลายเลยบัดเตรียมเก็บข้อมูลเลยนะคะ วันเสาร์นะคะเออเตรียมปล่อยแนวทาง เตรียมปล่อยแนวทางไทยนะคะ โอ้รักปล่อยไทยแอดลืมเฮ็ดตัวนี้โอ้ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลงคลิปเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้า หมานหมานเฮงเฮงปังปังๆนะคะ แตกสามตัวอีกนะคะ แตกสามตัวแตกตัวเน้นแตกตัวเจาะนะคะ โดยเฉพาะลาวพัฒนานะคะ สวัสดีค่ะ